สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ขอเปิดคลิปมาแบบว่าหน้าใกล้กล้องนิดนึงนะคะ เพราะว่าอยากจะอวดผิวหน้ามากๆเลยว่าผิวหน้าสวยมากทุกคนประทับใจสุดๆเลยค่ะ คือตอนแรกนะคะ มีสิวเต็มหน้าผากกับจมูกเลยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นวันนั้นของเดือนค่ะ ก็เลยทำให้มีสิวขึ้น แต่ว่าไม่เป็นกังวลเลยค่ะ ที่จะแต่งหน้าออกไปด้านนอก เพราะว่าเรามีตัวนี้เลยค่ะที่จะมาช่วยปกปิดสิวของเรา ชื่อว่า Coslor นะคะ ตัวนี้เขามี สาม เฉดสีค่ะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม เหมาะกับสีผิวคนไทยมากๆเลยค่ะ ปกปิดแบบขั้นสุดค่ะ แต่ว่ายังบางเบานะคะ งานผิวก็ยังเอาอยู่ค่ะสำหรับตัวนี้คุมมันกันน้ำกันเหงื่อนะคะ ใครที่เหงื่อเยอะๆ แล้วหน้ารองพื้นนะคะ ชอบไหลเยิ้มตัวนี้ไม่เป็นอย่างแน่นอนเลยค่ะ แล้วก็ยังมีฟองน้ำนะคะ สุดนุ่มตัวนี้ ใครอยากรู้ว่าใช้ยังไงแล้วไปดูนะคะ
มาแต่งหน้ากลบรอยสิวกันค่ะทุกคน รองพื้นที่ดีนะคะ ควรเป็นรองพื้นที่เข้ากับสีผิวทุกคนด้วย แล้วก็รองพื้นที่เลือกมาวันนี้นะคะ เป็นเนื้อรองพื้นบางเบาเกลี่ยง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะให้ดูสองฝั่งค่ะ โอ้โห แตกต่างมากปกปิดดีสุดๆ สิวที่มีหายไปทันตาเห็นเลยค่ะ ตัวนี้ไม่มีแอลกอฮอล์ พาราเบน สารระคายเคืองผิวแพ้ง่ายใช้ได้นะคะ มี เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวก ลดการอักเสบของผิว รอยดำ รอยแดง เพิ่มความกระจ่างใส ความชุ่มชื้นให้กับผิวค่ะ ปลอดภัย มีอย.แนะนำนะคะทุกคน